สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะทางกลุ่ม ศูนย์พัฒนาครอบครัวตำบลคำอาฮวนนะคะ ได้ทำกิจกรรมนะคะก็คือโครงการสานสัมพันธ์สามวัยสร้างสายใยรักครอบครัวแล้วก็อาชีพนะคะ เราจัดโครงการวันนี้เป็นวันที่สองนะคะ มีการวันที่สองมีการทำอาชีพด้วยนะคะ ก็คือ การพับเหรียญโปรยทานค่ะในช่วงภาคเช้านะคะ ซึ่งเราจะมีทั้งกลุ่มสูงสูงอายุ มีกลุ่มครอบครัว แล้วก็มีกลุ่มเยาวชนด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะ ที่สามารถสร้าง ความรักความสัมพันธ์ ความอบอุ่นในครอบครัวให้กับ ครอบครัวในกับชุมชนของเราได้สามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้ทั้งสามวัยค่ะ วันแรกจากวันแรกเราอบรมให้ความรู้ไปแล้วนะคะ วันที่สองนะคะ เราก็ทำกิจกรรมนะคะ การ สร้างอาชีพค่ะ สามารถเป็นอาชีพได้นะคะ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้นะคะ
ตาพระราช
อันนี้ก็คือ
นี่นะ
อ่า
เอออันนี้พับ
ผอ โรงเรียนสูงวัยสุขใจคำอหวนค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
หัวหัว สวัสดีค่ะ ดิฉัน เด็กหญิงปวีณรัตน์อาวิชัยค่ะ
กำลังเคค่ะ ขอเชิญดูนะคะ มีผู้เข้าอบรมจากทุกพื้นที่นะคะ ในตำบลคำอาฮวนนะคะอ่ะทักทายหน่อยค่ะ ทักทายหน่อยทักทายกล้องหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทักทายหน่อยค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
โอเคมีการแบ่งกลุ่มนะคะ
อ่ะ พอแล้วกลับ
มีการแบ่งกลุ่มนะคะทำกิจกรรมมาตั้งทำไมตอนนี้โซล่ะคะโซก้นนะคะ
โชว์ก้นค่ะ
อ่ะทักทายหน่อยค่ะ ทักทายหน่อยค่ะ ทักทายหน่อยค่ะ ไม่มี เพื่อนเหรอคะ อันนี้ก็ หลังจากที่ฝึกอบรมแล้วสามารถเอาไปสร้างอาชีพนะคะ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวเราได้ค่ะ มีทุกกลุ่มวัยนะคะ สามารถเป็นกิจกรรม อันนี้พับดอกอะไรคะนี่
ดอกตามบอกคนเนี่ย
พับดอกอะไรคะนี่
ดอกกุหลาบจำชื่อดอกก็ได้แล้วแต่หาพับได้
ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบนะคะ มีการทำเหรียญโปรยทานนะคะ อ่า มีมีทุกวัยนะคะ
แต่ว่าย่ายลอง
มีทุกเพศทุกวัยนะคะ สามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้นะคะ ทักทายหน่อยค่ะทักทายหน่อยค่ะ
ผู้ผู้นี้นั่นเฮ็ดได้ทุกดอกค่ะเฮ็ดเป็นรูปป้ารูปหยังได้เบิดค่ะ
ใช่ไหมคะ
ดอกดาวเรื่อง
ที่จะเป็นอย่างนี้
โอเคทักทายหน่อยค่ะ
ค่ะมาทำดอกไม้จันทร์
ให้
คุณครูบัวเงินค่ะ
ด้วยกันนะคะ มาทำผล
ทักทายหน่อย
ให้ให้
โปรยทานนะคะ
ให้เป็นอย่างนี้นะคะ ให้เป็นรูปคนละสี่เส้นจับเลยค่ะ แล้วก็พับอย่าให้ อย่าให้อันนี้เท่ากัน เออได้
ล็อกถูกไหมล็อกแบบนี้น่ะ
ดูแล้วค่ะ นี่นะครึ่ง ระหว่างกึ่งกลาง อย่ายาวแล้วก็อย่าสั้นให้พอดีกลาง นะคะ จับออกมา แบ่งแยกออก เอาสองเส้น นะอ่ะแม่จับจะบอกให้ อันนี้วางก่อนค่ะแม่ อ่า แล้วทำอย่างนี้ อ่า ตัวนี้สอดขึ้นมาอย่างนี้